ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เจอกันตอนค่ำนะคะ เจอกันตอนมืดพร้อมกับความมืด <laughs> คลิปนี้นะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว หลังจากที่อ้อยได้ปล่อยปูไปเมื่อตอนเช้านะคะ ปล่อยลงบ่อดิน ดูสิว่าค่ำแล้วนะคะ เริ่มค่ำแล้ว อ้อยจะมาดูว่าเขาจะออกมาเดินกันไหมนะคะ เมื่อกี้นี้อ้อยได้หว่านอาหารไปแล้ว แล้วก็ลองลองเปิดฝนเทียมเบาๆนะคะ ดูสิว่าเขาจะออกมากันบ้างไหม แต่จริงๆแล้วอะ ถ้าเทียบกับขนาดบ่อปูนะคะ ปูอะอ้อยปล่อยไปน้อยมากเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะโผล่ออกมาให้เราเห็นกันหรือเปล่านะ ตอนนี้นะคะ อ้อยยังไม่เห็นสักตัวเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ค่ะ เจอแล้วนางเอก เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ จ๊ะเอ๋ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ แต่ว่าบ่อปูของอ้อยนี่มีมดนะคะเนี่ย นี่นะคะ เจอแล้วหนึ่งตัว ดีใจจังเลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ บรรยากาศฝนเทียม เดี๋ยวลองดูในน้ำบ้าง อ้อยว่าถ้าเกิดว่ามีปูเยอะกว่านี้ มันจะเห็นง่ายกว่านี้นะคะ แต่ก็ไม่ละความพยายามค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหาก่อนนะ เจอแล้วค่ะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ มองกล้องหน่อยจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ อยู่สุขสบายดีนะคะ <laughs> อ้อยจะไม่จับเขานะคะ ไม่รู้ว่าพระเอกหรือนางเอกนะ ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย แต่ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่อ้อยปล่อยไว้อะนะ แสดงว่าระบบนิเวศของอ้อยเนี่ยโอเคนะ ใช้ได้ในระดับหนึ่ง นี่ค่ะลูกปูน้อยเห็นไหมคะเพื่อนๆ เขาก็ออกมากินอาหารนะคะ อ้อยไม่ได้เปิดแรงมากนะคะ ฝนเทียมเนี่ย สปริงเกอร์ก็จะเปิดเบาๆ เหมือนบรรยากาศฝนปรอยๆ อย่างนี้นะคะ ข้อดีของการเปิดสปริงเกอร์นะคะ ก็คือว่า เหมือนจำลองบรรยากาศฝนตกให้เขาอะค่ะ กระตุ้นให้เขาออกมากินอาหาร ออกมาผสมพันธุ์แบบนี้นะคะ จะเห็นปูค่อนข้างน้อยมาก แต่ว่าอ้อยก็เพิ่งเปิดอะนะคะ เพิ่งเปิดเมื่อกี้เอง แล้วก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดู เปิดไว้ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ แล้วก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดู บางทีเขาก็อาจจะยังไม่ออกมา บวกกับว่าปูในบ่อของอ้อยอะ มันน้อย ปล่อยไว้ไม่มากนะคะ บ่อมันกว้างก็เลยไม่ค่อยเห็น นี่ค่ะ แอบอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างกระเบื้อง เริ่มออกมาแล้วนะคะ พระเอกนางเอก เดินวนไปวนมาวกกลับมาเจ้าตัวนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะเพื่อนๆ <laughs> เอาละค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ อัปเดตแค่นี้ก่อนละกัน มาส่องชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ของน้องปูเรา ที่อ้อยเพิ่งปล่อยไปเมื่อตอนเช้านะคะ วันแรกในการปล่อยลงบ่อดิน ก็ถือว่าโอเคค่ะ เขาอยู่กันด้วยดีนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้อ้อยขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ